เสร็จแล้วจ้า
แม่อิ๋มพากิน
สวัสดีจ้า มื้อนี้ช่องแม่อิ๋มจะพามาเฮ็ดคั่วซี้นงัวจ้า นี่ซี้นงัวจะเป็นซี้นเนื้อแกงเนาะจ้า เพิ่นเอิ้นซี้นเนื้อแกง ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้า นี่ อันแม่ย่าเพิ่นซื้อมาจ้า แต่ตลาดเนาะ แล้วก็สิอันมีอันนี้แถมมานำจ้า เขาเอิ้นเพี้ยเนาะ เฮาก็สิคั่วใส่นำจ้า หน่อยหน่อยหนึ่งเพื่อความมันหอมความนัวเนาะ มันจะอยู่ในนี้จ้ะ จะคั่วใส่มะเขือจ้ะ มีมะเขือเปราะเนาะ ผ่าใส่แช่น้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีผักชีเนาะ ผักชีกับใบแมงลัก ผักอีตู่เฮานี่ล่ะจ้ะ แล้วก็มีผักหอมหางผักเฮานี่ล่ะจ้ะ อันนี้ก็แม่อิ๋มก็ล้างเสร็จแล้วจ้ะ เตรียมที่สิเอาคั่วใส่เนาะ มาล้างแล้วก็เอาไอ้รวมกันเนาะ เอาไว้ ก็สิมีเครื่องตำ เครื่องตำก็สิมีตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ แล้วก็มีหมากเผ็ดเนาะ หมากเผ็ด แล้วก็มีกระเทียมจ้ะ ใส่ สิคั่วใส่นำอันซี้นเฮาเนาะจ้ะ จ้ะ เฮาก็จะใส่อันตะไคร้เนาะจ้ะ มีตะไคร้ทุบ แล้วก็อันนี้แม่อิ๋มจะใส่เป็นลูกโดดจ้ะ ไผมักก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ แล้วก็อันนี้เฮาจะตำใส่จ้ะ มีหมากเผ็ดเนาะจ้ะ แล้วก็มีไอ้ตะไคร้เฮาซอยใส่แหน่ แล้วก็ทุบใส่แหน่เนาะจ้ะ แล้วก็มีกระเทียมนำจ้ะ อันนี้เป็นเพี้ยจ้ะ เป็นเพี้ย อันเพี้ยงัวที่เขาแถมมาให้เนาะ แล้วก็เฮาก็สิใส่ลงไปนำจ้ะ เฮาก็สิมาตำเครื่องจ้ะ ทีนี้มาตำเครื่องเนาะ ใส่อ่อมซี้นงัวเฮาจ้ะ ตำให้มันมุ่นจ้ะ ตำให้มันแหลกเนาะ อันนี้อันแม่ย่าเพิ่นซื้อซี้นมาประมาณอันกิโลหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้ที่ส่วนผสมที่เฮาเฮ็ดจ้ะ เครื่องปรุงเฮาก็จะมีจ้ะ นี่เป็นตะไคร้ที่เฮาสับแล้วเนาะ จะใส่ลงไปเนาะจ้ะ แล้วก็มีเพี้ยจ้ะ ใส่เพี้ยนำ ใส่ลงไปจ้ะ เฮาจะเหลือไว้พร้อมจ้ะ เหลือไว้ ย่านมันขมแฮง เฮาก็บ่ใส่หลายเนาะ แล้วเฮาก็สิมาใส่เครื่องที่เฮาตำจ้าลงไป ใส่พริกจ้ะ พริกโดดเฮาลงไป อันนี้เป็นอันปลาร้าจ้ะ ใส่ปลาร้าลงไปนำจ้ะ อันนี้เป็นน้ำปลาจ้ะใส่น้ำปลา เกลือเฮาใส่ไปแล้วเนาะจ้ะตอนที่เฮาตำบักเผ็ดเฮาก็สิบ่ใส่อีกเนาะ เฮาสิท่าซิมเบิ่งก่อนว่ามันสิพอดีบ่เฮาจะเติม อันนี้เป็นผงชูรสจ้ะใส่ผงชูรสนำหน่อยหนึ่งจ้ะผงนัวเฮานี่ล่ะจ้ะ
อยากเคยตอนเสาร์เลย
แล้วเฮาก็คนจ้ะ คนคนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากันแล้วเฮาก็ จะเหยาะน้ำใส่หน่อยนึงจ้ะ มันสิติดก้นหม้อเนาะ
เอาพวกออกมาแล้วเด้อ นะ
คนให้มันเข้ากัน
ตามมันกันเลย
เฮาก็จะใส่น้ำแหน่หน่อยนึงจ้ะ
มันมาเอา
นี่จ้ะแม่อิ๋มจะใส่น้ำนำหน่อยนึงจ้ะ
คุณมาตีหัวมันออกมาแล้ว
เฮาจะคั่วให้มันแห้งก่อนเนาะแล้วเฮาจะ ค่อยทยอยเติมน้ำเลยจ้ะ เพื่อความ
เอาครบ
ให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ นี่ คนคนคน ซี้นงัวเฮาก็สิใช้เวลาคั่วโดนแน่จ้ะเพราะว่ามันหยาบเนาะเป็นซี้นแกง เฮาจะ ค่อยเติมน้ำอยู่เรื่อยๆจ้ะ นี่แหละจ้ะเฮาก็สิ เอาไปค้างเนาะจ้ะไปค้างไฟเนาะที่นี่จ้ะเฮาก็จะมาค้างไฟจ้ะที่นี่ ถ้าให้มันฟดเนาะแล้วจั่งสิมาคนจ้ะที่นี่ เริ่มคนจ้ะ ให้มันฟดก่อนเด้อจ้ะจั่งมาคนเนาะบ่ซั้นเนื้อมันจะคาว วิธีอ่อมเนื้อจ้ะ อ่อมเนื้ออ่อมหมู คันบ่ฟดห้ามคนจ้ะ บ่ซั้นมันคาว นี่จ้ะ คนไปอีก สูตรเนื้อนุ่มพี่น้อง น้ำแข็งใส่ลงไปเลยจ้ะ หม้อเฮาเนาะจ้ะกำลังฟดเนาะ ก็จะมาเบิ่ง มาคนจ้ะ อันนี้แม่อิ๋มเติมน้ำแล้วจ้ะเติมน้ำเติมน้ำแข็งแล้ว คนไปเรื่อยๆจ้ะเนื้อเฮาก็เริ่มนุ่มแล้วเพราะว่าเฮาใส่ สูตรน้ำแข็งใส่พี่น้องเนื้อเลยนุ่มนุ่มเร็ว ทำให้เนื้อนุ่มเร็ว บ่ซั้นเนื้อมันก็สิบ่นุ่มมันก็สิเป็น หยาบๆเป็น กินยากเนาะ ก็สิถ่าให้มันฟดนะจ้าแล้วเราจะเอาผักลงจ้าที่นี่ ก็สิใช้เวลาแหน่เด้อจ้าอัน อ่อมซี้นงัวเนาะมันหยาบ หม้อเฮาก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องแล้วก็ ซี้นเฮาก็เริ่มมัน นุ่มแล้วจ้าเริ่มได้ที่แล้วเนาะ ต่อไปเฮาก็สิมาใส่ผักจ้าใส่มะเขือใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้านี่น้ำมันจะแห้งลงจ้าเห็นบ่ เฮาจะบ่ใส่น้ำหลายจ้าขัวเนาะเขาเอิ้นขัวซี้นงัวขัวเนื้อจ้า แกงมันก็สิน้ำหลายกว่านี้เนาะจ้าอันนี้เป็นขัวเฮาก็เลยบ่ใส่น้ำหลายจ้ามันจะเข้มข้นกว่ากันเนาะจ้าเนื้อเฮาก็เริ่มนุ่มเริ่มสินุ่มแล้ว นี่ เฮาบ่พอหยังเฮาก็เติมจ้ะบ่พอไอ้ เกลือบ่พอน้ำปลาบ่พอผงชูรสบ่พออัน ปลาแดกเฮาก็เติมใส่จ้ะเฮาชิมเนาะ นี่ อันนี้แม่อิมเติมน้ำหน่อยนึงจ้ะเพื่อไอ้ เฮาใส่ผักเนาะย่านมันบ่มีน้ำก็ได้แล้วจ้ะเฮาจะใส่มะเขือจ้ะมันนุ่มแล้วเนาะซิมพอดีแล้วจ้ะ นี่ ใส่มะเขือลงไปจ้ะมะเขือเปราะที่เฮาแช่น้ำ ไว้แล้วจ้ะ คนจ้า คนแล้วก็ ปิดฝาไว้ แล้วเฮาก็สิเอาผักที่เฮาไอ้ซ้อมไว้เนาะเป็นผักชีหางผักผักอีตู่จ้าใส่ที่นี่จ้า จะปิดฝาไว้จ้าให้มันฟดแล้วเฮาจะเอา ผักลงจ้าที่นี่ หม้อเฮาก็ได้ที่แล้วเนาะจ้าใส่มะเขือแล้วเฮาจะบ่เฮ็ดให้มันเละจ้ามะเขือเฮาจะมาใส่ผักจ้าที่นี่ ใส่ผัก ใส่ผักแล้วก็คนจ้ะที่นี่คน ผักใส่แล้ว หน่อยนึงเฮาก็สิเอาเลยจ้ะ นี่ อ่อมซี้นงัวเฮาจ้าเสร็จแล้ว เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่จ้าอ่อมซี้นงัวเฮาเสร็จแล้ว แซ่บๆเลยจ้าฮ้อนๆกินกับข้าวเหนียวจ้ามาเด้อพี่น้องเด้อเสร็จแล้วจ้าอาหารเช้าเฮา อ่อมเนื้อจ้าอ่อมเนื้องัวเนื้อแกงเฮานี่ล่ะจ้าใส่ ผักชีใส่มะเขือเปราะจ้าใส่หางผักผักอีตู่เนาะจ้ามื้อนี้ แซ่บๆนำกันเด้อจ้า มาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้านำกันจ้า นี่ แซ่บๆเลยจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า ผัดเส้นพี่น้องเป็นแม่ย่าเพิ่นผัดเส้นจ้า ผัดกินยำตอนเช้านี่ล่ะจ้า
พูดลง
ผัดเส้น
พูดลงไป
ผัดเส้นฮ้อนๆจ้า
มาหาแม่กิน
อันนี้เป็นอาหารเด็กน้อยจ้าเป็นทอดตีนไก่จ้าชุบแป้งทอดจ้า ถาดบักใหญ่จ้าผู้ใหญ่เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็กินได้จ้ามาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันกินกับ อ่อมเนื้อจ้าอ่อมซี้นเฮาเนาะจ้าอ่อมซี้นแกงใส่มะเขือจ้านี่ก็หามาสู่แม่ย่ากับย่าเฒ่ากินก็สิใส่พาข้าวจั่งซี้ล่ะกินซุมื้อซุมื้อจ้ามีผัดเส้นมีบักแตงกับจ้าแล้วก็มีไอ้ ตำปลาแหน่จ้า ย่าเฒ่าเพิ่นก็ ไอ้หยำบ่อยากได้เนาะจ้า <laughs> เพิ่นบ่ค่อยแข้วบ่ค่อยดีจ้าเพิ่นก็เลยกินตำปลานี่ล่ะจ้ากับผัดเส้นจ้า มื้อนี้แม่อิ๋มก็ได้อ่อมซี้นงัวใส่ มะเขือเนาะจ้ามาฝากพี่น้องเนาะได้กินยามมื้อเช้าจ้าแล้วก็มีผัดเส้นแซ่บแซ่บจ้าแม่ย่าเพิ่นผัดจ้าแล้วก็มื้อนี้ก็ได้เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้าฝาก ลุงป้าน้าอาเนาะจ้าใส่บาตรยามมื้อเช้าเนาะจ้าเป็นการทำบุญของ ศาสนาเราเนาะจ้าก็ ทำบุญตักบาตรซุมื้อจ้าก็ให้ลูกชายให้ย่าเฒ่าจ้าเพิ่นใส่ตลอดทุกมื้อจ้ะเนาะ เพิ่นก็จะมาบิณฑบาตยามมื้อเช้าจ้าแล้วก็ขอให้คนที่มารับชมคลิปเด้อจ้าขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อจ้า สุขภาพแข็งแรงนะคะ คัน ผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่อิ๋มพากินเด้อจ้ามื้อนี้ก็แม่อิ๋มสิได้หยังคลิปหน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า